ถ้าพูดถึงเมนูวัยเด็กที่จำไม่เคยลืมเนี่ยก็ต้องเป็นเมนูนี้เลยผัดมักกะโรนีของคุณย่า และบอกได้เลยครับว่าสูตรนี้ทำมาเยอะแค่ไหนเนี่ยก็กินหมดไม่เคยเหลือ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็จะมาทำการเริ่มต้มตัวเส้นกันก่อนใส่เกลือลงไปในน้ำร้อนต้มไปประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมาทำการเริ่มผัดกันได้เลยใส่เป็นกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่ผัดจนกว่าจะหอม
ตามด้วยการใส่ไส้กรอกลงไปใครชอบยี่ห้อไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเด้อ
พอผัดทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตามด้วยการใส่เส้นที่เราลวกไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตอนลวกเส้นเนี่ยคุณย่าบอกว่าไม่ต้องลวกเส้นจนนิ่มเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวตอนผัดเนี่ยมันจะเละปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสมะเขือเทศจำได้เลยว่าสมัยก่อนตอนเลิกเรียนเนี่ยคุณย่าจะทำกับข้าวเอาไว้รอแทบทุกวัน
ส่วนตัวกับข้าวเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่วันเดียว
ลืมบอกไปว่าสูตรของคุณย่าเนี่ยใช้เป็นไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองหรือว่าถ้าใครชอบนัวมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มตัวไข่ไก่ลงไปอีกได้ปิดท้ายด้วยการใส่ต้นหอมหั่นหรือว่าต้นหอมซอยลงไปแค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟถ้าวันไหนกลับมาจากโรงเรียนแล้วได้กินผัดมักกะโรนีเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าครัวไปเบิ้ลเป็นสองจานทุกทีแล้วเมนูโปรดวัยเด็กของทุกคนคืออะไรอย่าลืมกลับไปทำกินกันด้วยเด้อ